สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> อ้ายหนูอยู่นี่
เออ
สวัสดีพี่มานะค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยคนละกันได้
ทำไมกล้องเธอสวยจัง เละๆดำๆเนี่ยล่ะ
สวัสดีพี่มานะนะคะ วันนี้เรามาทำอะไร
มาทำธุระครับ
วันนี้หนูมาหาซื้อของที่จะไปงานวันที่15นะคะ เพราะว่าบ่มีเวลาแล้ว วันนี้ก็เลยขอ ลาพี่ๆมาวันหนึ่ง แต่จะมาซื้อของที่มันเป็นเซอร์ไพรส์ พ่อแม่ยังไม่รู้แน่นอนนะคะว่ามันคืออะไร
หลอกร้อนไปอีกแล้ว
พี่มานะก็เซอร์ไพรส์เอาไอ้ทำกู หนูก็เซอร์ไพรส์15นี้นะคะ เอามาถ่ายหน้าปกในไอ้
อุ้ย เรียวๆเด้อแม่ๆน้องมานะทำไมหน้าแรกกันกันถือว่าสั้นหนูก็เหลียแต่ได้เรียวๆเรียวๆเด้อครับเบิ่งแบบ
เร็วๆนะคะ
ตอนนี้เราต้องหากินข้าวก่อนไหม
กินข้าวก่อนไอ้อยากกินตำบักหุ่ง
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวพี่พาไป
อันนี้อยู่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ แต่ว่าอยากกินตำบักหุ่ง อันอื่นกินบ่เป็น
วันนี้มาทำธุระนะครับ น้องมาเราจะมาตัดผมด้วย
ถ่ายกันเอง
เพื่อคลิปจะครบ
หนูก็จะมาเตรียมผม แต่
รีบยัง
วันนี้
รีบยังเขาจะสิมาโฆษณาของเฮา อุ้ย อุ้ยเสื้อผ้าสวยมากครับเอง อยากได้เสื้อ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่มานะนะคะ ที่พาหนูมา ซื้อของ เพราะว่ามาซื้อแล้วเราก็สิกลับไปโดมเนาะอ้ายกลับไปแวะเล่นโดมเนาะ
อะไรนะ
กลับพอเรามาซื้อเสร็จแล้วก็กลับไปแวะเล่นโดมเนาะ
แมน
ไม่ต้องมานำอ้าย
น้องครับแกล้งเอาเจ้าเปะเอาเจ้าปากไปเลย
น้องฮักแพงบ่เคยมา
กล่องข้างงามใช่ อุ้ยคลิปเราเท่ากันเลยวินาทีเราเท่ากันไหม
เอ้าทำกันอีหลี
ไล่เลียกันไล่เลียกัน
มาดูนะคะว่ามื้อนี้สิได้อิหยัง วันนี้ปล่อยให้พี่ๆเขาไป ต่อท่าให้ พี่ๆแดนเซอร์อีกทีนึง เพราะว่าต่อโชว์หนูนะคะ ต่อท่าโชว์หนู อยู่ชั้นใดอ้าย
ขึ้นไปอีก
มันขึ้นหลายมันหลายชั้น
เอื้อยมือนี้ขอขอบคุณหลายที่พามายังมาอยู่ในบิ๊กซี ยองงานรีบๆไหม
เราบ่เป็น
เอ้ยน้องยานรีบหนีบพาน้องแน่ตี
โอ๊ย อยากอายคนซะตอนนี้
โอ้ย
ใส่ระดับบักหุ่งอ้าย มาตามหาส้มตำนะคะวันนี้ หนู
อ่ะ สวัสดีครับ <laughs> กระโดดตัวใส่
ยายหมานะฮะไอ้เบิ่งหมา
ฮะ อุ้ยน่ารักจัง มากหลายเป็นคนที่ชอบหมามาก
กังฟูใช่ไหม
ไม่นะเอา
บัวหนูบ่มักหนูอยากกินแต่บักหุ่ง
เออ หอม
หิวข้าวจังเลย เดี๋ยวกลับไปหนูก็ไปที่โดมยังไงเดี๋ยวถ่ายคลิปให้พ่อแม่ดูนะคะแล้วก็ คืนนี้ มีไลฟ์สดมินิคอนเสิร์ตจาก ทีมฮักแพงเองฮะ
อะไรนะ คอนเสิร์ตเธอเหรอ
มินิคอนเสิร์ตจัดขึ้นเล่นๆไง
วันนี้เหรอ
ไลฟ์สดกลุ่มเปิดไงไอ
เออเจอกันครับ
เจอกันนะคะในไลฟ์สดพ่อพ่อแม่ไม่ได้เจอหนูนานน่าจะคิดถึงมามากแล้ว
นี่ตอนเวลาประมาณเท่าไหร่
คืนนี้ไม่มีซ้อมไงไอไปเรียนน้ำกันเด้อ ที่ห้องนั่นแหละ
เผื่อเธอหาซื้อของไม่ได้ไงเราจะได้มาอีกไงเราจะไปอันนั้นอีกไงเราก็ต้องไลฟ์เร็วหน่อย
ใช่
เผื่อเธอซื้อหาซื้อของเธอตรงนี้ไม่ได้ไง เราต้องทำให้มันเสร็จวันนี้เลย อะไรนะโต้รุ่งที่มันมีเขาว่า
โต้รุ่งใช่ในนี้มันไม่มีหรอคะ
มันไม่
หนูหาซื้อของชิ้นนั้น
ค่อยเห็นมีนะ
ที่ขอนแก่นไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า ซื้อของที่จะไปงานวันที่15นี้
แต่ที่ไปสืบมามันโต้รุ่งโต้รุ่งมันเปิดตอนกลางคืน
รอ
เนี่ย งั้นเราท่านหาไม่ได้ที่นี่ก็คือต้องไลฟ์สดเธอก็ต้องไลฟ์สดเร็ว
อาหิวข้าว <laughs> ถึงแล้วตื่น หนูหัวมาน้ำเบิดทางพาแล้วหนูแล้วพาหนูหัวอายมาน่ะ อันนี้คืออะไร คือแพงแท้อาย
ร้าน
มึงนั่นล่ะ
ร้านนี้ไม่แพงร้านนี้ไม่แพง
คือแพงแท้ค่ะ
ที่กินแพงอยู่
มันแพงจัง
ร้านนี้ไม่แพง
ไปบึงอันละ350
เอามันอันนี้มันเป็นเซตแหม
อ๋อไปเช็ดบอก
เป็นเซตแต่ว่าเป็นถ้วยมันก็เหมือนร้านธรรมดา
อ๋ออันนี้บอก
แม่นพี่นี่ยิ่งไม่กินของแพง
ไม่เราไม่อันนั้นนะ
โอ้ยอันนั้นมัน
เป็นร้านเป็นร้าน
อันนี้ไม่เป๊ะอันนี้มันไม่แพงอันนี้มันเป๊ะ ถ่ายคลิปได้ไหม ยังไงนั่ง
เข้ามาในร้านแล้วนะคะ
บางท่านนั่งตรงนี้ดีกว่า
นั่งหน้าร้านเลย นั่งหน้าร้านเลย
ร้านประจำ โอ้
สั่งต่อกัน พี่มนัสจะกินอะไรคะ
ชอบกิน
สั่งใส่ไอ้
อุ้ยมาสั่งออนไลน์นะฮะเกง
บอก
เธอต้องสั่งเธอเอาโทรศัพท์มาสั่ง ฉันก็ไม่เคยสั่ง
ที่มีอีกเครื่องไง
นี่ครับแต่มันจะมีสแกนหรือเปล่า
สั่งยังไง แกสั่งอาหารได้เลยนะคะ อันนี้มันจะเป็นร้านอาหารอีสาน แกงเห็ด ตำบักหุ่ง
ถ้าเบิ่งจะบอกให้สั่งว่าจะเอาอย่างนี้ เธออยากกินอะไรบ้าง
อาหารอีสาน
แหนมเนืองบนน่าอร่อยอยู่นะ
หนูกินบ่เป็นแหนมน่ะ
พี่กินไง
พี่กินพี่ก็เอาเลย อ้ายเน็ตมันคือซาแท้อะ
เน็ตสิเอาปิดเชื่อมต่ออันตัว หนูจะเอาอะไรหนูเอาเลยนะ
มันดูไม่ได้ไหมพี่ ไม่มีรูป
เอามันไม่มีรูปอยู่แล้วมันจะเป็นชื่อเฉย
มันต้องมีรูปแต่เน็ตมันช้าเอาไหมไอ้สแกนไหม พี่สแกนดูไหม นี่นะคะบรรยากาศในร้านนั่งอยู่โต๊ะแรกเลยค่ะ น้องกระแพงไม่ค่อยเข้าอะไรแบบนี้หนูไม่ค่อยกินอะไรแบบนี้
ๆมันมามีรูปอยู่แล้ว
แม่พี่มานะค่ะเดี๋ยววันนี้ น้องกระแพงมาคุมพี่มานะเอง
โอ้นี่ไงเห็นแล้วเห็นรูปแล้ว
คุมให้ตะเลิดตะเลิดคือ
เห็นรูปแล้ว
หัวเราะ กะเลิงคือหนู ไอ้กับคุ้มหนูหนูกับคุ้มไอ้
ตำไทย
หนูไม่กินตำไทย
นี่ก็ไม่กิน ดูก่อนนี่ตำอะไร เออเอาตำอันนี้ดี
บ๊ายบายค่ะขอตัวสั่งกับข้าวทานก่อนนะคะเดี๋ยว
พี่เอาอัน
มาอัปเดตให้คลิปต่อไปนะคะ
ตำซั่วดีกว่า
ฝากพ่อแม่ FC ติดตามน้ำแน่ด้วยค่ะ
ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่ครับจุ๊บจุ๊บ